ซื้อหยังก่อน
โอเคครับ
ไปเบิ่งสถานที่เรียบร้อยบ้าง
ครับผม ผม คำภูจรเมือง
ไปว่ารับได้บ่
เอ อมหาชนะที่จบอ่าสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ครับ วันนี้ปีในปีแรกเป็นปีแรกที่เราพวกเรา อ่าได้นัดกัน หลังจากที่เราไม่เจอกันตั้งแต่จบมศห้า อ่าเมื่อ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เอ่อมันจะเป็นความรู้สึกที่ เอ่อวิเศษ มากที่ได้มาเจอกับเพื่อนๆอ่าในวันนี้ถึงแม้ว่าเพื่อนเราจะได้มาไม่ได้มาเอ่อพร้อมกันทุกคน แต่ว่าครั้งนี้เป็นเป็นวันเริ่มต้นที่ที่ ที่สมบูรณ์ที่ perfect ที่สมบูรณ์พอสมควร แต่ว่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้ครบทุกคน แต่ว่าคาดว่าอีกครั้งต่อไปครั้งต่อไป เราจะเพิ่มเพื่อน ขึ้นมา วันนี้อาจจะ ยี่สิบ คน ปีหน้าอาจจะ สามสิบ ปีต่อไปอาจจะ สี่สิบ แต่เราถึงแม้ว่ามันจะมาไม่ครบ แต่ว่าเราก็มีความภูมิใจยินดีใน สี่สิบ ปีที่เรากลับมาเอ่อรำลึก ถึงเหตุการณ์เมื่อ สี่สิบ ปีที่ผ่านมา ด้วยความ ด้วยความยินดีด้วยความภูมิใจ ถึงแม้ว่าจะจำได้ไหมจำได้มั่งจำไม่ได้มั่ง เพื่อนแต่ละคนอาจจะจำกันไม่ได้ทุกคน แต่ว่าทุกคนก็เป็นเพื่อนกัน ยินดีมากครับ ขอบคุณมากให้เพื่อนๆต่อครับ